สวัสดีค่ะ ชื่อวัชรีอินภูเมศนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่แผนกเนอร์เซอรี่โรงพยาบาล McCormick ค่ะ วันนี้จะมาสาธิตเรื่องการอาบน้ำเด็กทารกแรกเกิดนะคะ ค่ะ ขั้นเตรียมอุปกรณ์นะคะ ก่อนอาบน้ำนะคะ ก็จะมีอันดับแรกค่ะ นี่คือผ้าอ้อมหรือผ้าห่อตัวนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ พับมุมเข้าแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเอาวางไว้บนเตียงหรือบนเบาะนะคะ เตรียมไว้ให้น้องนะคะ หลังจากนั้นแพมเพิร์สค่ะ กาวตรงนี้นะคะ ไว้ด้านหลังนะคะเนาะแบบนี้ค่ะ นะ และเราจะเตรียมเสื้อให้น้องนะคะเนาะเตรียมไว้ตรงนี้เลยค่ะ อันดับต่อไปค่ะ เตรียมน้ำให้น้องอาบนะคะ อุณหภูมิน้ำนะคะ เราจะใช้หลังมือหรือข้อศอกค่ะ ในการสัมผัสน้ำดู ถ้าสัมผัสน้ำแล้วน้ำอุ่นโอเค คุณพ่อคุณแม่สามารถอาบน้ำน้องได้เลยค่ะ ครีมอาบน้ำยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เอาไว้อาบน้ำสระผมนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวนะคะ หรือผ้าอ้อมก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วค่ะ 70% แอลกอฮอล์ค่ะ เช็ดสะดือทุกครั้งหลังอาบน้ำค่ะ สีเหลืองคือน้ำมันมะกอกค่ะ เอาไว้ทาผิวค่ะ ทาเพื่อป้องกันผดผื่นผิวแห้งผิวลอกนะคะ ซึ่ง2อย่างนี้โรงพยาบาลจะแจกให้คนละ1ชุดวันที่กลับบ้านค่ะ ต่อไปที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องเตรียมนะคะ ก็คือจะมีสำลีนะคะเนาะ แล้วก็จะมีหวีค่ะ จะเป็นหวีแปรงแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นหวีแบบนี้ก็ได้ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำน้องค่ะ ขึ้นมาวางไว้บนเตียงหรือบนเบาะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใช้สำลี2ก้อนประกบกันนะคะ ชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วค่ะ บีบค่ะ ใช้มือจับสำลีด้านนอกแล้วก็คลี่โซนด้านในออกมานะคะ ใช้ด้านในเช็ดตาน้องนะคะ วิธีการเช็ดค่ะ เช็ดจากหัวตาค่ะ ลากเบาๆไปที่หางตา เช็ดครั้งเดียวแล้วทิ้ง ถ้าไม่สะอาดให้เช็ดก้อนใหม่ค่ะ ไม่ให้ใช้ก้อนเก่าเช็ดนะคะ ต่อไปค่ะ ใช้สำลี2ก้อนประกบกันค่ะ ชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วค่ะ บีบนะคะ เช็ดทำความสะอาดใบหูค่ะ เช็ดจากด้านในก่อนนะคะ แล้วก็วนออกมาที่ด้านนอกค่ะ หลังจากนั้นก็ทิ้งนะคะ เช็ดอีกข้างหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราจะเช็ดทำความสะอาดในรูจมูกน้องค่ะ เพราะว่าเด็กบางคนอาจจะมีน้ำมูกได้นะคะ หรือว่าขี้มูกนะคะ เราก็จะแนะนำให้เช็ดออก ถ้าเราไม่เช็ดออกหรือว่าไม่นำขี้มูกออกจากจมูกเนี่ย เวลาน้องกินนมจะทำให้เหมือนขี้มูกอุดกั้นทางเดินหายใจทำให้น้องหายใจไม่สะดวกค่ะ ขั้นตอนนะคะก็คือบิดสำลีออกมานิดนึงค่ะ ชุบน้ำต้มสุกเทียนแล้วนะคะ แล้วก็ปั้นให้เป็นแท่งเทียนแบบนี้ค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เหลือปลายสำลีไว้นิดนึงค่ะ ใช้เล็บของเราจับไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งประคองศีรษะน้องให้ตั้งตรงค่ะ แหย่ปลายสำลีเข้าไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการหมุนมือค่ะ หลังจากนั้นก็ดึงมือออกมา ถ้าเด็กคนไหนมีขี้มูกนะคะ จะติดออกมาเป็นยวงกับปลายสำลีค่ะ กับด้านอีกด้านหนึ่งค่ะ แหย่เข้าไปหมุนหมุนหมุนและดึงออกมาค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้สำลีค่ะ ชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วค่ะ บีบนะคะ เช็ดทำความสะอาดที่ปากน้องนะคะ และใช้ ผ้าอาบน้ำค่ะ หรือฟองน้ำอาบน้ำก็ได้นะคะ ชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วค่ะ แล้วก็บีบนะคะ และเช็ดทำความสะอาดใบหน้าน้องให้ทั่วเลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการสระผมน้องค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนของการสระผมของเด็กทารกแรกเกิดค่ะ อุณหภูมิน้ำหรือว่าน้ำที่จะใช้อาบน้ำสระผมเนี่ยค่ะ เวลาเราเช็คอุณหภูมินะคะ เราจะใช้หลังมือหรือข้อศอกค่ะ ในการสัมผัสน้ำดูถ้าน้ำอุ่นพอดีสามารถเอาน้องอาบน้ำสระผมได้เลยนะคะ ขั้นตอนการสระผมก็คือเราจะใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้นะคะ บีบพับใบหูน้องให้ปิดแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนำน้องไว้ด้านข้างแล้วก็เอาแขนหนีบไว้แบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ฟองน้ำหรือผ้าอาบน้ำนะคะ ชุบน้ำเล็กน้อยค่ะ เช็ดที่ผมน้องนะคะ และใช้แชมพูหรือสบู่ 2 in 1 นะคะ สระผมแบบนี้ไปได้เลยค่ะนะคะ ค่อยๆสระนะคะ ระหว่างที่เราสระผมหรือว่าล้างผมออกนะคะ ล้างฟองออก เราแนะนำว่าให้ใช้ มือนะคะ ปิดพับใบหูไว้ตลอดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าหูค่ะ ถูสบู่เสร็จแล้วเราก็จะล้างออกเลยนะคะ โอเคค่ะ ล้างฟองให้ทั่วนะคะ ถ้าจะล้างที่ท้ายทอยสามารถนำผ้าหรือฟองน้ำสอดเข้าด้านท้ายทอยแบบนี้ได้เลยค่ะ โอเค หลังจากที่เราสระผมน้องเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเช็ดผมน้องนะคะ เราจะใช้ผ้าอ้อมนะคะ หรือผ้าขนหนูก็ได้ค่ะ เช็ดผมน้องนะคะ เวลาเช็ดแนะนำให้เช็ดเป็นก้นหอยแบบนี้นะคะ หนังศีรษะเขาจะได้ไม่แห้งนะคะ เช็ดให้ทั่วเลยค่ะ จนแห้งสนิทนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะใช้หวีนะคะ จะใช้เป็นหวีแปรงแบบนี้ก็ได้นะคะ ในการหวีผมเด็กค่ะ เซตไปได้เลยค่ะ โอเค หลังจากที่เราสระผมแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการอาบน้ำน้องนะคะ ขั้นตอนการอาบน้ำก็คือแกะผ้าห่อตัวน้องออกนะคะ หลังจากนั้นค่ะ แกะเสื้อนะคะ แกะเสื้อหรือชุดได้เลยค่ะ แล้วก็แกะแพมเพิร์สออกนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะ เข้าขั้นตอนสู่การอาบน้ำบนเตียงนะคะ เราจะใช้มือน้องสองข้างประกบกันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใช้ฟองน้ำหรือผ้าอาบน้ำชุบน้ำนะคะ บีบลงที่หลังมือเราแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะใช้สบู่นะคะ บีบใส่มือเล็กน้อยค่ะ ถูให้ทั่วจนเกิดฟองนะคะ หลังจากนั้น ใช้ทาตัวน้องแบบนี้ได้เลยค่ะ ถูที่ตัวน้องได้เลยนะคะ ถูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังค่ะ โซนข้อพับต่างๆนะคะ ฝ่ามือฝ่าเท้าค่ะ โอเค หลังจากนั้นเราจะนำน้องไปล้างฟองในกะละมังนะคะ วิธีการอุ้มน้องไปล้างฟองในกะละมังนะคะ เราจะให้น้องนอนที่ข้อมือค่ะ นิ้วโป้งและนิ้วกลาง สอดที่จักแร้ไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งแล้วก็จะจับเท้าของเขาขึ้นมา แล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราฟอกสบู่เสร็จนะคะ เราก็จะนำน้องลงไปล้างฟองในกะละมังค่ะ เอาตัวน้องลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำอาบน้ำนะคะ ชุบน้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ล้างด้านหน้าค่ะ โซนด้านหน้าค่ะ โอเค หลังจากนั้นเราจะล้างที่โซนด้านหลังนะคะ จะอ้ามือเป็นตัว L ค่ะ นิ้วโป้งสอดด้านบน 4 นิ้วอยู่ด้านล่างนะคะ ให้น้องนอนเอนไปที่ข้อมือด้านหน้าเราแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ล้างด้านหลังของน้องนะคะ โอเคค่ะ เมื่อล้างสะอาดแล้วพลิกกลับมาท่าเดิมนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดอีกหนึ่งรอบนะคะ โอเคค่ะ หลังจากล้างตัวน้องเสร็จแล้วเราจะจับน้องไปบนเตียงกันนะคะเนาะ แล้วก็จะเหมือนเดิมค่ะ นิ้วโป้งนิ้วชี้ล็อกที่จักแร้ค่ะ ให้น้องนอนที่ข้อมือค่ะ มืออีกข้างหนึ่งก็คือจับขาน้องขึ้นมา แล้วก็ไปที่เตียงได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราล้างตัวน้องเสร็จแล้วเราจะเอาน้องมาวางไว้นะคะ บนผ้านะคะ หลังจากนั้นจะใช้ผ้าขนหนูหรือผ้าอ้อมผืนเดิมที่เราเช็ดผมเมื่อกี้ค่ะ เช็ดซับๆเบาๆที่ตัวน้องแบบนี้นะคะ ไม่ควรถูแรงเพราะว่าเดี๋ยวผิวน้องเขาจะถลอกนะคะ ซับให้ทั่วเลยค่ะนะคะ ให้ตัวน้องแห้งเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ซับสะดือให้แห้งค่ะ และเราจะใช้สำลีค่ะ ชุบ 70% แอลกอฮอล์นะคะ เช็ดที่สะดือน้อง ขั้นตอนการเช็ดค่ะ ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์นะคะ หลังจากนั้นเราจะเช็ดที่สะดือ วิธีการเช็ดสะดือนะคะ บีบแอลกอฮอล์ลงไปที่สะดือได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเช็ดจากโคนสะดือนะคะ ขึ้นมาที่ปลายสะดือรอบๆ เช็ดในร่องสะดือค่ะ แล้วก็เช็ดวนออกนอกผิวหนังแบบนี้ค่ะ เป็นการฆ่าเชื้อบริเวณกว้างนะคะ แล้วก็ทิ้งค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้สำลีค่ะ ชุบนะคะ น้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะกอกจะช่วยป้องกันผดผื่นผิวเด็กคนไหนที่มีผิวแห้งผิวลอกสามารถทาน้ำมันมะกอกทั้งตัวได้เลยค่ะ วิธีการนะคะ ใช้สำลีชุบน้ำมันมะกอกค่ะ เช็ดที่ซอกคอนะคะ และจักแร้ทั้งสองข้างนะคะ เพื่อป้องกันผดผื่นค่ะ แล้วก็ทิ้งนะคะ ก้อนต่อไปจะใช้สำลีชุบน้ำมันมะกอกนะคะ เช็ดที่ขาหนีบค่ะ เวลาเช็ดก็เช็ดจากบนลงล่างแบบนี้ค่ะ บนลงล่างนะคะ ก้อนสุดท้ายเราจะเช็ดที่อวัยวะเพศ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงเราจะเช็ดได้เลย ก็คือเช็ดจากบนลงล่างไปที่ก้น แล้วก็ทิ้ง แต่ถ้าเป็นเด็กผู้ชายวิธีเช็ดนะคะ เราจะใช้สำลีชุบน้ำมันมะกอก นะคะ สมมติว่าอันนี้จะเป็นอวัยวะเพศของเด็กเพศชายใช่ไหมคะ วิธีการเช็ดก็คือเราจะจับนะคะ หนังหุ้มปลายจูตรงนี้นะคะของน้องนะ แล้วก็รูดลงมานะคะเนาะ ตรงนี้มันจะชอบมีคราบไขคราบสิ่งสกปรกเกาะอยู่แถวแถวรูฉี่ค่ะ ถ้าเราไม่รูดแล้วเช็ดอนาคตสิ่งสกปรกพวกนั้นจะเข้าไปในทางเดินปัสสาวะทำให้น้องเป็นทางเดินปัสสาวะอักเสบได้ อีกอย่างหนึ่งในเด็กเพศชายโดยปกติแล้วปลายจูเขาจะต้องเปิดประมาณตอนอายุ 1 ขวบนะคะ ถ้าเด็กคนไหนที่อายุ 1 ขวบแล้วปลายจูยังไม่เปิดประกอบกับฉี่ลำบากหรือมีการติดเชื้อ ทางเดินปัสสาวะบ่อยๆ อันนั้นอาจจะพิจารณาในการทำ circumcision ได้นะคะเนาะโอเคค่ะ วิธีการเช็ดนะคะ ก็คืออันนี้เป็นจูน้องเนาะรูดหนังหุ้มปลายจูลงมา แล้วก็ใช้น้ำมันมะกอกเนี่ยค่ะ เช็ดตรงรูฉี่ค่ะ เช็ดจูเช็ดไข่แล้วก็เช็ดไปที่ก้นนะคะเนาะอันนี้เป็นเด็กเพศชายนะคะ จับจูขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็รูดนะคะ เช็ดรูฉี่ค่ะ เช็ดจูเช็ดไข่เช็ดไปที่ก้นนะคะ แล้วก็ทิ้งได้เลยค่ะ สุดท้ายเราจะใช้ baby oil หรือน้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะ หรือโลชั่นสำหรับเด็กทารกแรกเกิดนะคะ เทใส่มือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ทาให้ทั่วร่างกายน้องได้เลยนะคะ เพื่อป้องกันผดผื่นนะคะ โอเค ค่ะ ขั้นตอนการห่อตัวนะคะ เราจะนำน้องนะคะ วางไว้บนผ้าห่อตัวโดยที่นำขอบผ้าไว้ตรงคอน้องตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะห่อตัวค่ะ เก็บมือเก็บแขนแนบชิดลำตัวนะคะ ด้านซ้ายก่อนนะคะ จับมุมผ้าค่ะ ดึงขึ้นมานะคะ และสอดไว้ที่ใต้ก้นนะคะ หลังจากนั้นเราใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ หาปลายผ้าแหลมๆคือตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นดึงปลายผ้าแหลมขึ้นมาค่ะ ดึงเฉียงขึ้นมาทำแบนๆ แล้วก็ให้น้องนอนทับแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะเก็บตรงด้านปลายด้านล่างนะคะ ดึงปลายผ้าขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาซ่อนไว้ตรงนี้ค่ะ เก็บมือเก็บแขนแนบชิดลำตัวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จับนะคะ มุมผ้าด้านขวาค่ะ ดึงขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะหาปลายผ้าแหลมๆคือตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะดึงนะคะ ขึ้นเฉียงขึ้นไปแบบนี้ได้เลยนะคะ แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ห่อตัวน้องประมาณ 2 อาทิตย์หลังเกิดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้องผวา เพราะว่าเด็กแรกเกิดเราจะต้องทำสิ่งแวดล้อมให้เหมือนอยู่ในท้องมารดานะคะ ก็คือประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ ถ้าเกิดว่าพ้น 2 อาทิตย์ไปแล้วนะคะ ลูกคนไหนยังมีอาการผวาหรือว่าสะดุ้งง่ายอยู่ แนะนำให้ใช้เป็นหมอนกันสะดุ้งนะคะ วางไว้ที่อกหรือว่าใช้เป็นผ้าอ้อมผ้าขนหนูแทนนะคะ แต่ไม่แนะนำให้ห่อตัวแล้วค่ะ จบไปแล้วนะคะ กับขั้นตอนการอาบน้ำทารกอย่างถูกต้องและปลอดภัย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทุกท่านนะคะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อแผนกเนอร์เซอรี่โรงพยาบาล McCormick ได้ตามข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อรับชมสาระดีๆจากเราได้อีกนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ